พิมพ์ปริ้นออกมาเป็นลายปรุอ่ะตอนแรกพิมพ์ปริ้นปริ้นปริ้นปกติก่อนปริ้นปกติปริ้นปกติเพื่อให้เห็นว่าจริงๆคืออะไรแล้วหลังจากนั้นก็อ่าทำเป็นลายปรุเพื่ออะไรคัดลายมือตาม คัดลายมือตามปัญหาและเฉลยเก่าทุกศพ พอคัดเสร็จ เอามาอ่านให้มันถูกต้อง อ่านสักสามสี่เที่ยวพอคล่องเสร็จแล้วก็ท่องจำพอท่องจำเสร็จทำแบบฝึกหัดเลย แค่นี้แหละไม่มีคำว่าตก
<laughs> คัดลายมือแล้วก็
คัดลายมือปัญหาเฉลยเก่าทั้งหมด
แล้วก็ ปัญหาเฉลยเก่า
พอคัดเสร็จเอามาอ่านให้มันถูกอ่านถูกไหมอ่านช้าๆอ่านชัดๆพออ่านถูกเสร็จแล้ว
อ่า
อ๋อให้อธิบายอ๋อความหมายมันเป็นอย่างนี้อ๋อเข้าใจเสร็จท่องอ่านจนคล่องเสร็จแล้วก็ท่องทีหลัง อ่านให้ติดปากอ่านช้าๆชัดๆนะคัดลายมือก่อนนะแล้วก็อ่านอ่านเสร็จแล้วก็มาท่องท่องเสร็จแล้วก็อ้าวเขียนทำแบบฝึกหัดตรงนั้นเลยไอ้ที่ท่องได้หมดเนี่ย
ครับ
เขียนว่าเขียนถูกไหม
โอเค
ที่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 ท่องมาเมื่อกี้
อ่า
หนึ่งคัดลายมือให้ได้สองอ่านให้มันถูกต้องให้ชัด
ครับ ครับ
อ่านคล่องเสร็จแล้วก็ท่องสักสามสี่รอบพอจำได้พอจำได้เสร็จปิดหนังสือเขาเนี่ยเขียนเลยทำแบบฝึกหัดตรงนั้นเลยที่ท่องไปนี่แหละ
โอ้นี่สามเดือนก็จบแล้วเนี่ย
ใช่ จำได้หมดเลย
ครับ
พอได้ของเก่าโอ้ยอันนึงก็ตอบได้นี่ก็ตอบได้ทำไมล่ะยิ่งไวยากรณ์เนี่ยพอไปถึงปุ๊บนั่งหลับตาเขียนเลยเพราะไวยากรณ์เนี่ยมันซ้ำของเก่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ไวยากรณ์เนี่ยนั่งหลับตาเขียนเลยไอ้ประโยคถ้ามันไม่ตรงกับที่เราเจอมาล่ะมันสามารถเห็นแนวทางแปลไปได้เลย ผมแปลประโยคหนึ่งสองแปลหนังสือแค่สองเล่ม แต่ผมแปลได้ทั้งหมดก็คือไปนอนแปลผมไม่ได้เข้าเรียนในห้องเรียนตอนไปเรียนเนี่ย อาจารย์ที่สอนแปลประโยคหนึ่งสองเอาหมอนมาคนละใบกับหนังสือคนละเล่ม นอนแปล นอนแปลชั่วโมงครึ่งแล้วก็ไม่รู้ใครหลับก่อนแหละแต่แปลแค่สองเล่มทั้งบทแต่นอกนั้นแปลได้หมดเลย
เพราะว่าเราได้หลัก
ได้หลักการ
หลักการไปแล้ว
ใช่ ได้หลักการได้ไอเดียมันไม่ได้ยาก
อืม
แต่ถ้าจะเอาสอบมันง่ายนิดเดียวแต่ถ้าเข้าใจล่ะเออธรรมะมันคืออะไรวิเคราะห์ยังไงองค์ธรรมมันคืออะไรอันนั้นคือยากขึ้น
เออ โอเคเอาแค่สอบก่อนตอนเนี้ย
อ่ะถ้าก็สอบผ่านเนี่ยปัญหาเฉลยเก่าเนี่ยมาทำตัวรอยปุแล้วคัดคัดคัดลายมือนะคัดให้สวยเลย
ครับ
พอคัดเสร็จเอามาอ่านชัดๆอ่านเสร็จแล้วก็ท่องไม่นานจำได้จำได้เสร็จแล้วก็ ทำแบบฝึกหัดตรงนั้นเลย จบ ใช้เวลาไม่เกินสามเดือนปัญหาเฉลยเก่า ทำมาหมดพอทำมาหมดพอไปเจอโอ้ยแบบนี้เจอมาแล้วเอ้ยแบบนี้เจอมาแล้วแบบนี้เจอมาแล้วผ่านหมด
ใช่
การสอบสนามหลวงนี่คือปัญหาเฉลยเก่ามีคัดลายมือ
คัดลายมือ
อ่านแล้วก็มาท่องท่องเสร็จแล้วก็ปิดหนังสือเขียน
โอเค
แค่นั้นแหละ เราก็จะโอ้ยเราก็เพิ่งเขียนไปเนี่ยเพิ่งอ่านไปเนี่ยเพิ่งท่องไปเนี่ยแล้วก็เขียนดูสิเอ้ยจำได้เนี่ย
เออ
จำได้ทำไมอย่างน้อยๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำได้ สนามหลวงไม่เอาถึงเก้าสิบหรอก เราเอาถึงแค่หกสิบกว่าก็สอบผ่าน
ครับ
ถ้าเราจำได้เก้าสิบล่ะ
โอ้โหง่ายจังเลย
เออ
แต่เราจำได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปทำกัน
เออนั่นคือเบื้องต้นเลยลองทำดูนักทำก็เหมือนกันครับ
อ่าฮะ
ทำแบบเนี้ย ปัญหาเฉลยเก่าปัญหาเฉลยเก่าเพราะปัญหาเฉลยเก่าเนี่ยมันจะเป็นแนวทางอ๋อเข้าใจเห็นภาพรวมแล้วก็ดูปัญหาเฉลยเก่าแล้วก็คัดลายมือตัวคัดลายมือเนี่ยที่พม่าผมคัดลายมือได้ที่หนึ่งของพม่า
โอ้โหเก่งมากครับ
คัดลายมือแล้วเขียนเรียงความภาษาพม่าผมก็ได้ที่สองของพม่าระดับมปลาย
สุดยอด สุดยอด
นะแล้วก็เขียนเรียงความภาษาอังกฤษก็ หนึ่งในสิบเก้าของพม่าทั้งประเทศเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ เรียงความภาษาพม่าผมได้ที่สองเรียงความภาษาอังกฤษก็อยู่ใน ทั้งหมดในหนึ่งในสิบเก้าที่ผ่าน แต่ลายมือเขาบอก ลายมือใครเนี่ยมือสวยจัง บอกพระต่างชาติเฮ้ย เขียนได้สวยขนาดนี้ นั่งคัดกันทุกวัน